เอาเลยครับเข้าเทียบทุนแล้วเทพสิงห์มงคล เพชรนรงค์ เอาแล้วครับ เมื่อขึ้นสนามแล้วขึ้นเวทีแล้วจุดจุดจ้องจ้องไม่มองหน้ากัน ล่อพายเปิดคลายหงายมือครับตอนนี้ คณะกรรมการจุดปล่อยบอกให้นิ่งๆ
พี่น้องจากสุรินทร์กับพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับคู่นี้ใครชนะไปเจอกับขวัญใจนาวาใครแพ้ไปเจอกับเทพศักดิ์สิทธิ์
หัวเสมอออกมาได้ เอาเลยครับนิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
เขาติปล่อยยัง
จะออกได้หรือไม่ได้ ธงก็นิ่งเรือก็นิ่ง ดูจังหวะที่สะบัด ยังออกไม่ได้
เอาเทพยังก่อน เทพเบอร์สองเนาะ
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมครับขณะนี้สปอตไลท์กำลังแกล้งแจ๋แล้วครับ
ออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าตอนนี้มาดูสิว่าใครจะไปใครจะอยู่ระหว่างสิงห์กับเสือระหว่างเสือกับสิงห์ขิงก็ราคาก็แรงใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวที่เรียกว่าคู่ขี้สูสีดูออกมองได้ว่าตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายออกมาเพียงกันเป็นกันผมรับสามเพลงเล่นไฟใส่สะโพกโยกย้ายกันมากระชากแรงแสงมาเล่นเอากุ้งปลาพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกพาหลานลงก็ฟังเสียงพนังสนั่นไว้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะมาดูกับเที่ยวนี้ใครจะเป็นหมูสนามจริงเป็นสิงห์สนามซ้อมมาดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปท่านผู้ชมเพชรนรงค์กับเทพสิงห์มงคลครับท่านผู้ชมดูดีๆเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวต่างคนต่างไปต่างคนต่างบทต่างคนต่างพี่หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายพายต่อไปใครจะอยู่ใครจะไปหมอหัวเริ่มสับหมอท้ายเริ่มสับใส่กันมาแล้วเว้ย
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้เราเพชรนรงค์จากร้อยเอ็ดว่ายังไงกระเทพสิงห์น้องผลเทพสิงห์มนคู่กี่สูสีเบียดหนีกินมาโอ้โหพี่น้องดูฝุ่นตลบกับแม่น้ำไม่มีใครยอมใครเอาแล้วครับว่ายังไงสิงห์มงคลสิงห์มงคลแล้วก็คู่จีเพชรนรงค์เพชรนรงค์ก็สิงห์มงคลใครจะบุกใครจะจ้าใครจะอยู่ใครจะไปคู่กี่สูสีเบียดหนีกินมาแล้วสุดท้ายก็ พวด
รวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เอาอีกแล้ว เพลแล้วเพลอีก Slowly the both sport you slowly แอมตาบอดี้ กับดูไปที่ กล้องวิดีโอแล้วครับ ระหว่างเพชรนรงค์กับเทพ สิงห์มงคล ถ่ายเอกสารเอาเลย
เมษาประกาศให้เรื่องเร็วมาเอา ไปตัวนี้ ปฏิบัติของผู้ใด ผู้หญิง
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือประเภทถ้วยขอรอบตัดเชือก ระหว่างเพชรนรงค์ร่องน้ำสีน้ำเงินพบกับเรือเทพสิงห์มงคลร่องน้ำแดง คณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เทพสิงห์มงคลเป็นฝ่ายชนะครับ
ตารางนามาเจอนี่นางกับปิว